เอาอย่างพี่
เอาแล้ว
มาถ่ายปลาเลยครับ ปลาจีบครับปลาจีบปลาจีบโอ้ยปลาจีบปลาจีบปลาจีบโอ้ย
ไอ้เนี่ยซูมได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องสู้หรอกพี่ถ่ายเรื่อยๆ โอ้แรงชิบหายเลย
โอ้ gripper gripper
gripper ไม่ได้หรอกพี่
gripper อยู่
มันไม่อ้าปาก
หายไปเรื่อยๆ
ตีจนเดินครับตีจนเดิน ตะกี้ใครโดนแล้วหลุดอ่ะ
โอ้ย
ผมบอกแล้วมากินของแพง
กินของแพง
อ้าวโห
เดี๋ยวเอาไม่ออกเว้ย
ดูซ้ายดูซ้ายหงายท้องแล้วครับ พี่ถ่ายอะไรพี่อ่ะ
ฮะถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายน้ำถ่ายกันไปแล้ว
ไม่รู้ว่า
อ้าว
เดี๋ยว
ท้อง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  ยก
เอ้ย
โอ้ย2 โลกว่า3 โลมั้งอ่ะดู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 โอ้โหอ้วนตับเลยพี่
นี่ เออ โอเค
เดี๋ยวเพิ่งนี่
ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ดูกินเหยื่ออะไรกินเหยื่ออะไรขึ้นราคาหรือเปล่าเหยื่อถูกถูกเหยื่อถูกถูก
แคลงแคลง
เหยื่อถูกถูกครับตัว200 <laughs> พี่ตอบกันครับเดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่าหูใหญ่พี่
ไหน